สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะมากินข้าวกล่องโชว์อีกแล้ว ข้าวกล่องโชว์ของแท้นะคะ มีป่นปลาทูกล่อง แล้วก็จะมีผัก มีไข่ต้ม กล่องเหมือนกัน ก็จะมีหมกปลาซิวทะเลกล่องเหมือนกัน แล้วก็มีกระติบข้าวกล่องเหมือนกัน มีแต่กล่องๆนะทุกคน กล่องของแท้ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ผักก็จะมีมะเขือ มีแตงกวา ผักชีลาว ใบบัวบก ผักสลัดนะคะ ก็จะมีผักในสวนนั่นแหละจ้ะนะ ก็ข้าวเหนียวก็ติดมือหน่อยนะ ปลาทู มากินป่นปลาทูกัน ก้างมาด้วย ปลาทูนี้เราทำนะคะทุกคน อร่อย เราซื้อปลาแช่แข็งนะ ที่เป็นที่เขียนว่า Indian Mackerel ที่แช่แข็งอะเนาะ มาทำปลาทูกับปลาซิวทะเลนะทุกคน แล้วก็มาทำห่อหมก ห่อหมกนี้มีรสชาติไปทางเกลือ ค่อนข้างไปทางเกลือ เราก็เลยนำมาปรุงใหม่ ทีแรกเราห่อใส่กับฟอยล์อย่างสวยเลยนะ เราไม่มีใบตองเราก็ใช้ฟอยล์ทุกคน เราใส่มะเขือด้วย อร่อยไข่ต้มซะหน่อย แบบนี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน กินเสร็จปิดฝา ไม่ต้องกลัวว่าแมลงวันจะตอม กินเด็ดปิดฝา ยัดใส่ตู้เย็น เวลาจะกินต่อ เอามาอุ่น กลิ่นไม่ออก เพราะบ้านไม่สูญให้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามจ้า มา ไปทานกันหลังกล้องกันทุกคน